กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ทำนายฝันกับคุณธูปหอมในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ ฝันเห็นว่าว ฝันเห็นเล่นว่าว ฝันว่าเล่นว่าว ฝันเห็นคนเล่นว่าว ว่าวเป็นของเล่นชนิดหนึ่ง ทำโครงขึ้นมาจากไม้ไผ่ แปะด้วยกระดาษน้ำหนักเบาผูกสายป่าน แล้ววิ่งให้ติดลมบน ถ้าหากว่าในความฝันนั้น คุณได้ฝันเห็นว่าว ฝันว่าเล่นว่าว ฝันเห็นคนเล่นว่าว หรือว่าฝันเห็นคนชักว่าว คำทำนายฝันได้กล่าวเอาไว้ว่า งานที่ตัวคุณได้กำลังริเริ่มทำนั้น จะไม่ราบรื่น จะมีอุปสรรคเข้ามาคอยขัดขวาง แต่ถ้าหากว่าคุณยังคงมีความพยายาม มีความมุ่งมานะ ไม่ย่อท้อกลางคัน ก็จะประสบความสำเร็จ หรือไม่งานในหน้าที่ที่คุณได้กำลังทำอยู่ จะมีศัตรูมาคอยกลั่นแกล้ง ดังนั้นแล้ว การฝันเห็นคนเล่นว่าวจึงนับว่าเป็นความฝันที่ไม่ดีครับ เลขมงคลสำหรับเสี่ยงโชค ถ้าคุณฝันเห็นว่าวได้แก่ 11 16 19 106 109 และ 169